ครับ นี่คือช่วงปิดท้ายรายการเจาะความจริงวันนี้นะฮะที่เรามาแจกสิ่งของแล้วก็มาดูเกี่ยวกับเรื่องของอุทกภัย เกี่ยวกับเรื่องของความเสียหาย เกี่ยวกับเรื่องของความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวพม่าของเรานะครับ นี่คือบ้านของป้าหนุ่มนะฮะนางขันคำนะครับ เราจะเห็นนะครับว่าบ้านเนี่ยแต่เดิมเป็นหลังอย่างนี้นะฮะสวยงามนะครับ และตรงพื้นที่ปักป้ายนี้ก็คือบ้านของที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับ แต่ปรากฏว่าณเวลานี้ท่านมองไปเลยนะครับ จะเห็นว่ามีแต่ความว่างเปล่านะฮะไม่มีบ้านแล้วนะเนื่องจากว่าถูกน้ำพัดหายไป4หลังครับ นะครับ นี่คือภัยพิบัติที่เกิดขึ้นนะครับ และก็นี่คือความแรงนะฮะของอุทกภัยในครั้งนี้ เนื่องจากว่ามีทั้งท่อนซุงมีทั้งก้อนหินนะครับ ก้อนขนาดใหญ่ครับพี่น้องครับ บางก้อนใหญ่เท่ากับรถปิกอัพด้วยซ้ำนะฮะแต่ก็สามารถถูกน้ำเนี่ยผลักดันถล่มเข้ามานะฮะและก็กระแทกกับตัวบ้านทั้งสี่หลังเนี่ยหายไปนะครับ กับสายน้ำนะครับ เหมือนกับที่ท่านได้เห็นอยู่ในภาพเนี่ยนะฮะเป็นเรื่องที่น่าเศร้าสลดใจ เป็นเรื่องที่น่าสงสาร และก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจ ด้วยเหตุนี้แหละครับ ทางผมเต่านินจา ทางกลุ่มร่วมด้วยช่วยกันแม่สายนะโดยน้องใหญ่ และทางกลุ่มพ่อแม่พี่น้องชาวผาหมีพ่อแม่พี่น้องชาวแม่สายลำปางลำพูนเชียงใหม่สุโขทัยนะครับ และก็อีกหลายจังหวัดที่ได้ร่วมกับเรานำเอาสิ่งของมอบให้ และก็ให้เรานำมาบริจาคช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชน ในกรณีที่เกิดความทุกข์ในขณะนี้นะครับ และเราก็นำเอาสิ่งของทุกชิ้นที่เราได้รับบริจาคนำมามอบให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่คือน้ำใจจากคนไทยกลุ่มหนึ่งที่ทำเพื่อประเทศชาติ เพื่อบ้านเพื่อเมือง เพื่อสานความรักความสามัคคี และสานความเข้าใจอันดีต่อกันระหว่างประเทศไทยกับประเทศพม่าครับ